สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ มีเรื่องมาฟ้องค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณจะหาคอนเทนต์นะคะ น้องทำรายการนิชากรเล่าข่าว แต่ว่าวันนี้นะคะ น้องมัวแต่ไหล TikTok นะคะ ก็เลยตึออกมาซื้อหนังสือพิมพ์ไม่ทันตอนนี้นะคะ หนังสือพิมพ์ตอนเช้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้องออกมาซื้อ จากร้านที่เขาขายตอนเช้าไม่ทันนะคะ ก็หมายความว่าตอนนี้นะคะ ในระยะเวลาที่น้องโพสต์นี้นะคะ8โมง9โมงนี่คือหาหนังสือพิมพ์ไม่ได้แล้วนะคะ ไปวนมาทั่วอำเภอนะคะ โลกเปลี่ยนไปคุณเห็นไหมคะว่าหนังสือขนาดหนังสือพิมพ์อะค่ะยังไม่มีขายนะคะ ตอนนี้ทุกคนไปอ่านในอะไรใน TikTok นะคะ ใน YouTube ใน Facebook นะคะ โลกเปลี่ยนไปหมดแล้ว เราจะทำยังไงนะคะ เราต้องเปลี่ยนแปลงตามนะคะ ถ้าคุณเคยขายร้านหนังสือ คุณเคยขายหนังสือพิมพ์ ชีพเปลี่ยนเลยนะคะ ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันไม่มีคนบริโภคนะคะ แต่ว่าน้องจะหาซื้อนะคะ เพราะว่าน้องเป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะคะ ชอบความเก่าแก่ ชอบความโรแมนติกนะคะ คิดว่าการอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยมัน สำหรับน้องมันมีเสน่ห์นะคะ คืออาจจะดูน้องว่า แซบซ่านะคะช่วงนี้นะคะ เปลี่ยนตัวเองไป แต่ว่านี่คือการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ว่าความชอบส่วนตัวเนี่ยน้องเป็นคนที่ ชอบความโรแมนติก นะคะชอบอะไรที่มันปกติแล้วเป็น introvert นะคะ อยู่คนเดียวนะคะทำงานนะคะลงทุนในตลาดหุ้นตลาดคริปโต คุยกับเพื่อนที่ต่างประเทศทำงานนะคะ คนส่วนใหญ่จะบอกว่า เอ๊ะไม่เห็นน้องทำงานโน่นนี่นั่นไปอยู่สุพรรณอย่างเดียว คือน้องทำโปรเจกต์ที่ติดต่อกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็ทำงานที่มันเป็น sub งานมานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบางช่วงที่มีเวลาว่าง อย่างน้องมีเวลาว่างน้องก็จะมาทำงานในช่วงนี้นะคะกำลังเป็นการเริ่มต้นธุรกิจเมื่อกี้ก็ไปเจอมา เอ๊ะมีตลาด KFC มาเปิดใหม่นะคะ ในอำเภอเดิมบางนางบวชตำบลเดิมบางของน้องก็จะทำให้รูปแบบชีวิตเปลี่ยนไปร้านขายไก่ทอดก็จะขายไม่ได้นะคะ น้อยลงนะคะ ยอดมันก็จะลดลงทีนี้ จะถามว่าอะไรนะคะที่จะทำให้เรานะคะ หาซื้อหนังสือพิมพ์ได้วันนี้น้องหาหนังสือพิมพ์ไม่ได้ <laughs> น้อง รถก็รอให้น้องไปนะคะน้องก็นั่งคุย นะคะพยายามที่จะดูว่า เอ๊ะแต่ก่อนนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันไม่มีคือโกรธมากจะบอกว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะ มนุษย์ไดโนเสาร์ทั้งหลายที่อยู่ในพรรคการเมืองหรืออยู่ในสังคมนะคะ คุณต้องเปลี่ยนแล้วให้เปลี่ยนตามทันโลกนะคะ เพราะโลกอะ เปลี่ยนไปแล้วค่ะ หนังสือพิมพ์หาซื้อไม่ได้นะคะนิชากรเล่าข่าววันนี้ก็จะไม่มีนะคะ ก็จะเป็นคุยให้คิดกับนิชากรนะคะ ติดตามน้องได้บ๊ายบาย